สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกห้า ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลคืนนี้เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันเช่นเคยนะครับเพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลถูก รับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทไปเลยแจกไปอ่านทายผลคู่ เบนฟิก้านะครับพบกับยูเวนตุสนะครับว่าทีมไหนชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ปิดท้ายผลกิจกรรมก่อนบอลเตะสามสิบนาทีเพียงทายผลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับทีเด็ดเมื่อคืนก็ขอโทษด้วยนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะ บาร์นมัธด้วยประตู สองต่อศูนย์ ก็เสียกันไปนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้เราไปที่ศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่าง เบนฟิก้าพบกับยูเวนตุสนะครับเตะเวลาตีสองของคืนนี้เจ้าบ้านเบนฟิก้าผลการโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันเพราะลงเล่นมาแล้วสี่นัด ยังไม่แพ้ใครเป็นการชนะสองและเสมอ สองเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนยูเวนตุสนะครับผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ไม่ดีเลยเพราะลงเล่นมาแล้วสี่นัดเป็นการชนะหนึ่งและแพ้สามเกมด้วยกันและเกมนี้ยูเวนตุสเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่ชื่อชั้นและศักยภาพ ทีมของอาจจะดูเป็นรองพวกเขาก็ตามแต่เกมนี้มองว่าไม่น่าง่ายแน่นอนเพราะถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมในรอบที่แล้ว กันดูมองว่าเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าที่ลงเล่นมาแล้วสี่นัดยังไม่แพ้ใคร มาเลยชนะและเสมอมาอย่างละสองเกม ลงค่อนข้างดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนที่มาตรฐานฟอร์มภาพรวมในฤดูนี้ยังค่อนข้างดูต่ำกว่าของตัวอยู่พอสมควรบวกกับ ศักยภาพ ความพร้อมของทีมในเกมนี้พวกเขาค่อนข้างดูดีและดูพร้อม รบกว่าทางด้านทีมเยือนอีกเช่นเดียวกันทำให้เชื่อว่าเกมนี้โอกาสที่ทีมเยือนเจ้าบ้านเบนฟิก้าน่าจะเปิด ลุ้นได้เก็บถึงสามแต้มในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่าเกมนี้ เห็นเห็นเลือกเชียร์เบนฟิก้าเหมาะสมกว่าก่อนจากกันวันนี้เฮียก็มีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บยูฟ่าและยี่สิบสี่ เอช อาร์ หนึ่งเดียวในการลงทุนที่ดีที่สุดมีครบจบในเว็บเดียว และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายให้เลือกวันนี้เฮียขอตัวลาก่อนนะครับถ้าหากชมและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียตามคลิปในวันต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ